ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มาร่วมงานนะครับ แล้วก็ทำพิธีเปิดเปิดงาน Elegance of Thai Women ครั้งที่สามนะครับ การจัดงานในวันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ได้มีการร่วมมือกันนะครับ ระหว่างฝ่ายราชการ และก็กระทรวงอุตสาหกรรมโดย สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ แล้วก็ทางบลูพอร์ต และก็กลุ่มบริษัทพราว เพื่อจัดกิจกรรม เป็นการเฉลิมพระเกียรติ นะครับ ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และนอกจากนั้นแล้ว ก็ยังเป็นการจัดงานเนื่องในโอกาสวันผ้าไทย วันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยก็มีความสำคัญ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สอง เป็นวันแม่แห่งชาติ และก็สามเนี่ยเป็นวันผ้าไทย การที่ได้มีการจัดกิจกรรมผ้าไทยนั้น ก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการแสดงออก ถึงความ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ มีพระราชกรณียกิจ ในการส่งเสริม อนุรักษ์ ให้ผ้าไทย เป็นที่รู้จักแพร่หลายนะครับ ทั่วโลกมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ การจัดงาน ที่เกี่ยวกับผ้าไทยที่หัวหิน ผมถือว่าเป็นการ จัดกิจกรรม ที่ที่ดีมากๆนะครับ เพราะพี่น้องประชาชนชาวหัวหิน คงได้รำลึกถึง ปีประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนี พระบรม พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้โดยเสด็จทั้งสองพระองค์นะครับ ไปที่หมู่บ้านเขาเต่า นะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านประมง แล้วก็ทรงพบว่า เวลาที่ทำประมงเนี่ยประชาชนก็มีรายได้ นะครับ เวลาหน้าประมงไม่ได้ทำ ประชาชนก็จะไม่มีรายได้ ไม่มีอาชีพ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ทรง พระราชทานนะครับ อุปกรณ์เครื่องทอ นะครับ แล้วก็ทรงพระราชทานผ้าฝ้าย แล้วก็ทรงพระราชทาน ด้ายนะครับ เส้นด้ายให้กับ กลุ่มสตรีนะครับ ที่หมู่บ้านเขาเต่า เพื่อไปประกอบอาชีพ แล้วก็ทรงพระราชทานครูผู้สอน ให้มาสอนว่าในการทำผ้าทอผ้าฝ้ายเนี่ย ต้องทำอย่างไร และในที่สุดเนี่ยกลุ่มสตรีก็มีอาชีพมีรายได้ และสามารถทอผ้าฝ้ายอย่างสวยงาม แล้วก็ทรงพระราชทานชื่อว่าผ้าฝ้ายทอบ้านเขาเต่า นะครับ ฉะนั้นวันนี้ เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวหัวหินนะครับ ก็จะถามหาผ้าฝ้ายหาผ้าบาผ้าบาติกเขาเต่านะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพระราชกรณียกิจที่พวกเราในฐานะพระสงฆ์นิกรชาวไทย ต้องรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ ที่ได้ทรงพระกรุณานะครับ ฟื้นฟูส่งเสริมอนุรักษ์ผ้าไทยมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ผ้าไทยทุกวันนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญส่วนหนึ่ง ในเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับ เพราะว่า วันนี้ผอ.สถาบัน พัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอก็มา ปีหนึ่งเนี่ยเราก็ส่งออกสินค้าไปขายต่างประเทศเนี่ย ก็เยอะมากนะครับ ก็ประมาณ สิบ กว่าล้านล้านบาท นะครับ รายได้ของประเทศเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สิบเจ็ด ล้านล้านถึง สิบแปด ล้านล้าน แต่ว่าการส่งออกเนี่ยนะครับก็ ครอบคลุมประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สิบ กว่าล้านล้านบาท แต่ในนั้นเนี่ยนะครับประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นรายได้ที่เราส่งออกด้วยอุตสาหกรรมสิ่งทอที่ผลิตภายในประเทศ เขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ย เราส่งออก อุตสาหกรรมสิ่งทอและผ้าเนี่ย ไปต่างประเทศปีหนึ่งประมาณ หกพัน หกพัน ล้านเหรียญ ถ้าคูณ สามสิบห้า ก็ประมาณ สองแสน ล้านบาท สองแสน ล้านบาทนี่ครับเป็นรายได้เข้าประเทศ แล้วก็ ในจำนวนที่ส่งออกไปเนี่ยนะครับเป็นเป็นผ้าไหม นะครับกับผ้าไทยเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ถ้าคูณ สามสิบ บาทเข้าไปก็ประมาณ หกเจ็ด พันล้าน นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นรายได้ที่ที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับประเทศ นอกเหนือจากการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนให้มีอาชีพนะครับ ฉะนั้นการส่งเสริมผ้าไทยนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ แล้วก็เมืองไทยนั้นนะครับ เรื่อง อัตลักษณ์ของผ้าไทยเรานั้นก็ถือว่ามีเสน่ห์นะครับ เพราะก็จะมีกันอยู่ทุกภาค สมมุติอย่างโคราชมีผ้าไหมนะ ผ้าไหมโคราช ผ้าไหมปักธงชัยก็จะจะมีบุคลิกอย่างหนึ่ง พอไปผ้าไหมที่เชียงใหม่ก็อย่างหนึ่ง ผ้าไหมอุบลก็อย่างหนึ่งนะครับ ตามต้นกำเนิดและก็วิธีทอและก็ลายต่างๆ ก็มีความแตกต่าง ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของผ้าไทย ผ้า ผ้าไหม ผ้าฝ้ายต่างๆนะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่เราได้มีกิจกรรม ในการส่งเสริม เรื่องผ้าไทย แล้วก็นอกจากที่ผ้าไทยจะเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญแล้ว ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพลังซอฟต์พาวเวอร์ ที่รัฐบาลนะครับได้ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญ ในการสร้างกระแส ซอฟต์พาวเวอร์นะครับให้เป็นที่นิยมนะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจ และก็ให้เป็นที่นิยมชมชอบของนักท่องเที่ยว วันนี้นักท่องเที่ยวมาเมืองไทยเนี่ย ก็มีส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจนะครับ อย่างตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนักก็เพราะว่านักท่องเที่ยวหายไป นะครับ ถ้าวันไหนเศรษฐกิจต่างจังหวัดดีเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย ก่อนเกิดโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวมาประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่สิบ ล้านคน ก่อนเกิดโควิดนะครับ ก็มาถึงวันนี้ก็ แปด ปีแล้ว วันนี้ก็ยังไม่กลับไปที่ตัวเลข สี่สิบ ล้าน ก็ยังอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า ล้านคน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีน เคยมาปีละ สิบ กว่าล้านประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านคน ปีนี้ก็อาจจะเหลือแค่ครึ่งเดียว ห้าถึงหก ล้านคน ฉะนั้นเวลาที่นักท่องเที่ยวหายไปเนี่ย ก็จะกระทบกับเศรษฐกิจรากหญ้า เศรษฐกิจในชนบท เพราะทุกอาชีพนะครับที่อยู่ในชนบทเนี่ยก็ได้รายได้จากนักท่องเที่ยว อย่างคนหัวหิน ก็จะทราบดีนะครับว่าช่วงที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะๆเนี่ยนะครับร้านค้านะครับผู้ มีรายได้ต่างๆ อาชีพต่างๆเนี่ยก็จะแฮปปี้มีความสุขกันนะครับ ช่วงไหนนักท่องเที่ยวหายไปก็ก็ก็จะลำบาก ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลส่งเสริมสนับสนุนเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญต่อเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ฉะนั้นเรื่องผ้าก็ใช่ เรื่องอาหารไทยนะครับก็ใช่ เรื่องนาฏศิลป์ การแสดง มวยไทย สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เป็นของคนไทย ใครก็มาแย่งเราไปไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีวิกฤตเศรษฐกิจอย่างวันนี้ มีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะครับ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น อย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ เราก็เจอภาษีการค้าจากสหรัฐอเมริกานะเพิ่มขึ้นไปอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเนี้ย ฉะนั้นต่อไปสินค้าไทยเวลาส่งไปขายสหรัฐอเมริกาก็จะมีราคาสูงขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะขายยากขึ้นนะ เราก็ต้องไปหาตลาดที่อื่นมาทดแทน หรือมาลดต้นทุนการผลิต หรือมาเพิ่มคุณภาพกันอย่างไร สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ และก็เป็นของคนไทย แล้วใครก็มาแย่งเราไปไม่ได้ ก็คือความเป็นไทย ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ อะไรที่เป็นอัตลักษณ์ อะไรที่เป็นของคนไทยนะครับ อาหารไทยเป็นของคนไทย ทุเรียนป่าละอูเป็นของคนหัวหิน นี่ยกตัวอย่างเนี้ย ผ้าไทย ผ้าไหมไทย อาหารไทย มวยไทย ฉะนั้นเนี่ยผมว่าวันนี้ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจ เราต้องเอาความเป็นไทยเข้าสู้ เราถึงจะ อยู่รอดได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับเราก็ต้องช่วยกันนะครับ ไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ ใช้ความเป็นไทยเนี่ยสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งในนั้นก็คือผ้าไทยนี่แหละครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ดีมากต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับที่ได้นำเครือข่ายของจังหวัดนะครับมาแสดงเรื่องผ้าไทย แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ดรชาญชัยนะครับที่ได้นำร้านค้าต่างๆที่อยู่ในเครือมาแสดงที่เมืองหัวหินนะครับซึ่งเมืองหัวหินก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วจะทำให้พวกนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาเที่ยวเนี่ยก็จะ รำลึกนะครับแล้วก็มีความ ชอบ ประทับใจ กับความเป็นไทยสินค้าไทยแล้วก็จะปากต่อปากต่อไปคนก็จะมาเที่ยวเมืองไทยเยอะนะครับเศรษฐกิจต่างๆของเราก็ก็พอที่จะกระเตื้องกันนะครับในยามที่วิกฤตเศรษฐกิจขณะนี้นะครับแล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง